กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะได้เข้าสู่งาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยมีดิฉันสวัยฉัตรกุญชร อยุธยาชีวแพทย์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะสำหรับ Sustainability Expo นี้ค่ะถือเป็นมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ และเรานั้นก็ได้ทำการจัดกันมาอย่างต่อเนื่อง ปีนี้ปีที่ ห้า แล้วนะคะ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานั้นค่ะ เรายังคงยึดหลักในแนวคิดหลักของงานนะคะ นั่นก็คือ Sufficiency for Sustainability พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกค่ะ ทั้งนี้เพื่อสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า Good Balance Better World นั่นเองค่ะ Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. I'd like to take this opportunity to welcome all of you to Sustainability Expo twenty twenty-four under the theme Sufficiency for Sustainability. และสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาของการเสวนาพิเศษโดย One Bangkok ค่ะ ซึ่งก็เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์นะคะ ต้นแบบ Green Smart City ค่ะ ที่มาพร้อมกับหัวข้อพิเศษก็คือ Pathways to Sustainable Urban Future เส้นทางสู่อนาคตเมืองที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ ฉะนั้นในโอกาสนี้ค่ะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้ร่วมเสวนาได้ขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีทุก ๆ ท่านเลยนะคะ โดยท่านแรกนี้นะคะใคร่ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ท่านที่สองค่ะ ใคร่ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายแพทย์โอภาสการย์กวินพงศ์ค่ะท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เรียนเชิญคุณปณต สิริวัฒนภักดีค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Frasers Property Limited ค่ะ คุณเข็มอัปสร สิริสุขะค่ะ นักแสดงและนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ และใคร่ขอเรียนเชิญ moderator ของเราค่ะ คุณอลิซาเบธแซดเลอร์ค่ะ เชิญนะคะสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ก่อนที่เราจะได้เข้าสู่การเสวนาพิเศษโดย One Bangkok นะคะ Pathways to a Sustainable Urban Future เส้นทางสู่อนาคตเมืองที่ยั่งยืนนะคะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญคุณอลิซาเบธค่ะ ร่วมเฟรมนี้ด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ เอาละค่ะทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีแห่งนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาต่อจากนี้ไปค่ะ เราจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการเสวนาพิเศษนะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้เกริ่นกันไปแล้วนะคะว่าทางโครงการ One Bangkok ค่ะ ซึ่งก็เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์นะคะ ต้นแบบ Green City Green Smart City นะคะที่ต้องมาพร้อมกับหัวข้อ Pathways to a Sustainable Urban Future เส้นทางสู่อนาคตเมืองที่ยั่งยืนนะคะ โดยการเสวนาในครั้งนี้ก็ร่วมสนับสนุนแนวความคิดของงาน Sustainable Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันสร้างจุดเปลี่ยนด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนร่วมกันในทุกๆมิตินะคะ ฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้ดิฉันขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
มอบเวทีนี้ให้กับคุณลิซ่าเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่หนิงปรบมือให้กับพี่หนิงด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงกลับมาต่อเพราะเรามีหลาย session เลยวันนี้ก่อนอื่นสวัสดีผู้ร่วมเสวนาทั้งสี่ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ปีหนึ่งผ่านไปไวมากนะคะ แต่ก็ยังมีโจทย์ที่ท้าทายมากขึ้นทุกปีเรื่องของสิ่งแวดล้อมขออนุญาตทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนนะคะ วันนี้ลิซ่าลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่วันนี้มาเป็นผู้ร่วมดำเนินเสวนา ในหัวข้อเส้นทางสู่อนาคตเมืองที่ยั่งยืนนั่นเองนะคะ หรือ Pathway to a Sustainable Urban Future ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกเมืองทั่วโลกมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยก็ทวีความสำคัญมากขึ้น เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์มุมมองกันหน่อยนะคะ แนวคิดกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราจะร่วมมือกันได้ที่จะพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน ซึ่งวันนี้เรามีแขกต่างชาติอยู่ด้วย แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เรามีเครื่องแปลภาษานะคะ เรามีวุ้นแปลภาษาอยู่นะคะ So for our guest uh, international guest today uh, at our panel discussion, we do have a translation device available to translate from Thai to English. So if you need one, please tell our staff and they'll be more than ready to assist you. And today we'd like to welcome all guests to our panel discussion on pathways to a sustainable future, urban future. So we would like to explore some ideas and strategies to help shape the future of our urban living. เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เวลาค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวผู้ว่าก็จะต้องมีภารกิจด้วยนะคะ เพราะว่าต้องดูแลพี่น้องประชาชนในหลายเรื่องช่วงนี้ ไหนจะน้ำท่วมไหนจะอะไรอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอไปถามท่านผู้ว่าก่อนเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกเราจะสร้างความสมดุลระหว่างการขยายตัวของเมืองใหญ่นะคะ ในขณะเดียวกันเราก็อยากได้ Green City Smart City ด้วยเราจะรักษาสมดุลตรงนี้อย่างไรนะคะ ก็เลยอยากจะถามในฐานะท่านเป็นผู้ว่ากทมนะคะ เจอกับความท้าทายหลักอะไรบ้างคะที่จะต้องทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะ
ครับงั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะครับเพิ่นต้องไปประชุมกับท่านนายกเรื่องน้ำท่วม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องความยั่งยืนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปัญหานี้ก็หนักนะ แต่ว่ากรุงเทพยังไม่ต้องกลัวนะยังยังไปไปได้นะ เดี๋ยวพอดีน้องๆมากันเยอะ ก็อยากจะถามก่อนว่าไอ้คำว่า sustainability ความหมายมันคืออะไรกันแน่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นคำที่เราพูดกันเยอะเลย ผมว่าง่าย ๆ คือว่าการที่ไม่เราไม่เอาทรัพยากรในอนาคตของคนรุ่นต่อไปมาใช้เพื่อประโยชน์ปัจจุบัน
อ่
มันมันไม่ได้มีมิติแค่เรื่องก๊าซเรือนกระจกมันหมายถึงทุกด้านเลยเนาะผมว่าจริงแล้วมันเหมือนกับการดูดบ่อน้ำเนี่ยใช่ไหมถ้าทุกคนดูดบ่อน้ำขึ้นไปใช้โดยไม่คิดถึงอนาคตสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือสำหรับคนรุ่นต่อไป
ค่ะ เอาน้ำบ่อหน้ามาใช้หมดแล้ว
ใช่ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเป็นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเรื่องคอร์รัปชันเรื่องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น
อา
เราไม่ได้นิยามความยั่งยืนแค่เรื่องก๊าซเรือนกระจกผมในมุมมองของเมืองนะมันหมายถึง
ค่ะ
resource หมายถึง budget หมายถึง contract หมายถึงโอกาสของคนรุ่นใหม่ด้วยมันจะยั่งยืนเนี่ยมันต้องดูให้หลากหลายมิติเพราะเรานี่เราดูดไอ้โอกาสดูดทรัพยากรของเด็กรุ่นใหม่ในอนาคตไปใช้แล้วเด็กรุ่นใหม่ก็บอกงี้นะเราอย่างเราเนี่ยเขาบอกว่า you die of old age นะอย่างเราก็อาจจะตายเพราะแก่แต่เด็กรุ่นใหม่เขาจะตายเพราะ
อ๋อ
climate change ถูกไหม
ค่ะ
อันนี้คือคำว่า sustainable เลย นี่สำหรับเมืองเองเนี่ยมันมีตัวเลขสองตัวเลขผมพูดนี้หลายหนแล้วนะกรุงเทพมีสองเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์เก้าสิบแปดเกี่ยวกับเรามากเลย เบอร์หนึ่งคือเราเป็นเมืองที่มีคนมาเที่ยวมากที่สุดในโลก
ค่ะ
ปีแล้วยี่สิบสามล้านนะจากไอ้ city จาก City Card มั้งแต่ว่าเก้าสิบแปดเนี่ยเราเป็นเมืองที่ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่จากหนึ่งร้อยสี่สิบเมืองเนี่ยเรา ranking เบอร์เก้าสิบแปดยิ่งยิ่งมากไม่ดีนะไม่ใช่มากก็ดีนะ
โอ้ เกือบหลุดร้อยแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ
เกือบหลุดร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ความน่าอยู่กับความยั่งยืนมันมันเกี่ยวข้องกันยังไงเนาะนี่ถ้าดู ranking นะสิงคโปร์อันดับสามสิบสามฮ่องกงห้าสิบสี่กัวลาลัมเปอร์ยังเจ็ดสิบแปดเราเก้าสิบแปด ซึ่งเนี่ยเราต้องปรับปรุง
ค่ะ
นั้นนโยบายเราก็จริงๆแล้วอยากจะให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ สำหรับทุกคน นั่นสำคัญนะคือไม่ใช่น่าอยู่สำหรับบางคนนะแต่น่าอยู่สำหรับทุกคนแล้วก็เราก็ไปดู
ค่ะ
index ต่างๆมันก็ออกมาเป็นเก้านโยบายเพราะฉะนั้นไอ้ที่จะทำให้เมืองน่าอยู่ได้มันต้องมีเก้าด้านเก้าดีเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งพอเราไป map กับ เอส ดี จี สิบเจ็ด ตัวของ ยู เอ็น ตรงกันเป๊ะเลยเพราะว่าอันนี้คือ cover เจ็ด สิบเจ็ด ด้านของ เอส ดี จี จะอยู่ในเก้า policy เนี่ยเพราะเห็นได้ว่าคำว่าน่าอยู่กับความยั่งยืนเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน ถ้าเมืองไม่ยั่งยืนก็ไม่น่าอยู่ ถ้าเมืองไม่น่าอยู่ก็ไม่ยั่งยืนนะมันหมายหมายถึงการอยู่ร่วมกันของคนทุกคนอย่างมีความสุขใช่ไหมจากนั้นเราก็มาทอยเป็นสองร้อย
ค่ะ
สิบหกแผนปฏิบัติการเมื่อสองปีก่อนตอนนี้เพิ่มเป็นสองร้อยยี่สิบหกแผนละ
โอ้โฮ ค่ะ
นั่นหัวใจของความยั่งยืนเนี่ยคือ action plan ไม่ใช่ไม่ใช่นโยบายสโลแกนนะเราจะมีสโลแกนเยอะแยะเลยโอ้โหเป็น net zero ภายในสามสิบปีเป็นนู่นเป็นนี่แต่หัวใจแล้วมันคือ
อืม ค่ะ
action plan ย่อยๆที่จะนำไปสู่เป้าหมายใหญ่ให้ได้
ค่ะ
และบางทีจะเห็นว่าผมว่าคนตัวเล็กตัวน้อยบางทีไม่ค่อยสนใจเรื่องความยั่งยืนเพราะเราตั้งเป้าหมายไกลตัวมากไปอ่ะ
เออ
เราบอกอีกสามสิบปีเราจะเป็น net zero พรุ่งนี้จะรอดเปล่ายังไม่รู้เลย
ค่ะ
หลายๆคนนะมันก็เลยจะไม่ค่อยสนใจเพราะผมว่าต้องทำให้มัน relevant แล้วก็ทำแผนให้มันละเอียด
อืม ค่ะ
เรามีสองร้อยสิบหก plan แล้วก็เราเป้าหมายว่าจะเป็นหนึ่งในห้าสิบให้ได้ก็ขยับขึ้นจากเก้าสิบแปดเป็นห้าสิบให้ได้ ผมว่าปัญหาของเมืองถ้าดูเนี่ยผมว่าเมืองต้องบอกคุณหมอว่าเมืองมันเหมือนร่างกายคน คือมันมีทั้งเส้นเลือดใหญ่กับเส้นเลือดฝอย
<chuckles> ค่ะ
ถูกไหมเส้นเลือดใหญ่ก็เป็นโครงการพวกเมกะโปรเจกต์ต่างๆ ซึ่งในร่างกายเรามีประมาณ สองพัน สองหมื่น กิโล แต่เส้นเลือดฝอยเนี่ยมันมีถึง แปดหมื่น กิโลนะที่อยู่ตามบ้านเรือนต่างๆ
ค่ะ
บางทีเราพูดถึง sustainable เราไปเน้นเมกะโปรเจกต์เน้นเรื่องโครงการใหญ่ๆ ลงทุนเยอะๆ แต่ละหัวใจของเมืองเนี่ยไม่ใช่แค่เมกะโปรเจกต์นะมันคือเส้นเลือดฝอยด้วย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นโซ่เนี่ยถ้ามีจุดที่มันอ่อนใช่ไหมเส้นเลือดใหญ่เราแข็งแรง แต่เส้นเลือดฝอยเราอ่อนแอ มันก็ไม่ยั่งยืน
ค่ะ
งั้นผมว่าปัญหาของเมืองที่ผ่านมา เราไปเน้นเมกะโปรเจกต์เยอะ เราอยากทำโครงการพันล้านหมื่นล้าน เราลืมโครงการเล็ก ๆ ที่ประชาชนสัมผัสได้นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างอาการเดินทางเลยใช่ไหมเรามีรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่าอีกแป๊บเดียวก็จะ สี่ร้อย กิโลเมตรนะ เยอะมากนะ
ค่ะ
เป็นแบบมีทุกสีของสีรุ้งเลยอ่ะตอนนี้นะยังเรียกสีไม่ถูกเลยอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
มาอันนี้คือเส้นเลือดใหญ่ ถามว่าแล้วมันยั่งยืนไหม ไม่มีทางยั่งยืนเลย ถ้าฟุตบาท ถ้ามอเตอร์ไซค์รับจ้างยังต้องคอยคิว สิบห้าทีแล้วฟุตบาทยังเละเทะ
อ้อ เดินไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ไหมเดินไม่ได้ คนก็ยังแบบสุดท้ายก็คนก็มาใช้รถเก๋งเหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะว่ามันเดินทางลำบาก
ใช่
เพราะฉะนั้นปรับปรุงเส้นเลือดฝอยให้ดีที่ผ่านมาแล้วก็ปรับปรุงทางเท้า ไม่ต้องทำอะไรมากแค่เอาสีทาให้มีทางให้คนเดินนะปรับปรุงฟุตบาททางเท้าให้ดีขึ้น
อา มีฝาท่อด้วยนะคะ ใช่ไหมคะที่เป็นลายอัตลักษณ์
ไอ้ฝาท่อทุกอย่างเลย ไอ้
น่ารักมากเลย
กระเบื้องเหยียบแล้วก็น้ำกระฉูดอะไรเงี้ยนั้นเราก็ปรับปรุงไปพันกิโล
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ผมว่านี่สำคัญไม่น้อยกว่าโครงการหมื่นล้านของรถไฟฟ้าเลยนะ แต่ลงทุนน้อยกว่าเยอะเลยนะเราเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีการทำจักรยาน
ค่ะ อืม
มีทำ bike sharing อันนี้ผมว่าคือความ sustainable แต่ไม่ได้ต้องลงทุนมากนะ เป็นเรื่องเอาให้ฉลาดทำ cover walkway ให้คนกันแดดกันฝนเหมือนในสิงคโปร์ ผมว่าเขาก็มี cover walkway เยอะถูกไหมทำ อี วี ทำรถ shuttle bus วิ่งนะมี Move Me มีเรือต่างๆ อันนี้คือเส้นเลือดฝอยที่เสริมให้เต็มขึ้น เรามีสวนสาธารณะใหญ่เลยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเบญจกิติสามร้อยไร่มั้งใหญ่โต
อา ค่ะ
แต่ถามว่าคนส่วนใหญ่มาไม่ไหวหรอกเบญจกิติ เพราะว่ามันมันอยู่ไกลบ้านถูกไหม
อา
มันจะจะยั่งยืนได้เนี่ยไม่ใช่แค่มีสวนใหญ่ มันต้องมีสวนเล็กๆ ใกล้บ้านถูกไหมอยากเห็นว่าไม่ได้อันนี้อยู่ตรงแค่ตรงพระรามเก้านะอยู่ใกล้ๆพระรามเก้ารามคำแหงเนี่ยสวนใกล้บ้านมันมันไม่มีคุณภาพอ่ะ
ค่ะ มันยังมีที่ว่างอีกเยอะเลยนะคะท่านผู้ว่าที่น่าจะเปลี่ยนเนาะ
ใช่แล้วเราก็มีนโยบาย ใช่นโยบายทำสวนสิบห้าที
ค่ะ
คือให้คนเดินจากบ้านได้สิบห้าทีเป้าหมายต้องมีอีกห้าร้อยสวนทั่วกรุงเทพ
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้ทำประมาณร้อย ร้อยยี่สิบสวนนะที่เห็นมีสวนเล็กๆพวกนี้ซึ่งมีประโยชน์เพราะว่าคนเดินจากบ้านมา
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็ผู้ใหญ่คนแก่ออกกำลังกายเด็กมีที่วิ่งเล่นเสาร์อาทิตย์อาจจะมาสวนใหญ่ๆแต่วันธรรมดาอยู่สวนใกล้บ้าน
ใช่ ค่ะ อันนี้มาได้ทุกวันเลย
เราพัฒนาไปร้อยยี่สิบสวนแล้วนะก็อยากทำอย่างนี้อีกห้าให้เป็นห้าร้อยสวนทั่วกรุงเทพให้ได้
ค่ะ
เรามีเตาเผาขยะขนาดใหญ่เป็นหมื่นล้านเลยเนาะเป็นตรงแบบระดับโลกเลย แต่เวลาเก็บขยะหน้าบ้านยังต้องเอาคนไปลากเงี้ย้อันนี้คือลุงเตี้ยลุงเตี้ยนี่ลากขยะวันละตันครึ่งนะอยู่ตรงถนนเจริญนคร
โอ บางบ้านก็ไม่แยกเลย โอ้โฮ
เพราะว่าเส้นเลือดฝอยมันอ่อนแอ เราใช้คนลากเราไม่มีการแยกขยะเลยเราก็เปลี่ยนระบบใช้มีการ
ค่ะ
แยกขยะนะไปเทรวม มีใช้รถตุ๊กๆไฟฟ้าไปรับขยะ ใช่ไหมเรามีการแยกขยะปีที่แล้วเราลดค่าเก็บขยะไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านนะ
โอ้โฮ
ด้วยการแยกขยะเอาขยะเปียกขยะแห้งแยกแยกจากกัน
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ตลาดมหานาคนี่แยกได้เจ็ดตันต่อวันเลยนะไปทำปุ๋ยขยะที่เหลือก็รีไซเคิลได้ดีขึ้น
อ้อ ค่ะ
ถูกไหมน้ำท่วมอ่ะน้ำท่วมเราพูดถึงอุโมงค์โอ้อุโมงค์นี่ก็ผมว่าก็หลายหมื่นล้านนะ อุโมงค์ในกรุงเทพมีอยู่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรเองนะ
ค่ะ
แต่ท่อระบายน้ำเรามี หกพัน กิโลเมตร นั้นถ้าเกิดอุโมงค์ดีนะเส้นเลือดใหญ่ดีแต่ท่อระบายน้ำหน้าบ้านตันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ไม่มีทางนั้นที่ผ่านมาเราก็ลอกท่อไป
ค่ะ
สี่พัน กิโล เอาเอาแรงงานผู้ต้องโทษอะไรเงี้ยมาช่วยกันลอก
ค่ะ
นะแล้วก็ปรับปรุงนั้นล้างท่อล้างคลองต่างๆเส้นเลือดฝอย ทำให้อย่างเมื่อคืนเนี่ยฝนตกกรุงเทพหนักนะเมื่อคืนใครรู้สึกว่าฝนตกหนักไหม
ตกค่ะ
เมื่อคืนห้าสิบกว่ามิลนะถือว่าใกล้เคียง limit เลยนะแต่น้ำไม่ท่วมสักแห่งเลย
อ๋อ
ไม่ใช่เพราะเส้นเลือดใหญ่นะเพราะว่าเส้นเลือดฝอยเราทำดีเราลอกคลองลอกท่อ
ท่อไม่ตันนะคะ
น้ำก็ระบาย
ท่อไม่ตันแล้วค่ะ
ใช่น้ำระบายเร็วขึ้นถูกไหมเราปรับปรุงจุดเสี่ยงไปเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดแห่ง นะก็คือจุดที่มันเคยท่วมอะไรเงี้ยมันอันนี้คือเส้นเลือดฝอยนั้นไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยแต่ใช้ความใส่ใจ มันหมายว่าความยั่งยืนต้องมีเป้าหมายให้ชัดนะแล้วก็เป็นเป้าหมายที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะแล้วก็จะมีเนี่ยของเขตเราบอกต้องทำถนนสวยเท่าไหร่ปลูกต้นไม้กี่ต้น ความเพิ่มสวนกี่นาทีอะไรเงี้ยต้องมีรายละเอียดให้ให้เป็นเป้าให้ชัด แล้วเขาทำได้ในแต่ละเขตอันนี้คือคือความยั่งยืนที่มาจากแผนเล็กแผนน้อยลงไปสู่เส้นเลือดฝอยแล้วมีเป้าหมายให้ชัดเจนผมคิดว่าเราก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ก่อนไหม
สักนิดได้ไหมคะ ท่านมองว่ามันมีโจทย์ท้าทายเยอะเหมือนกันอย่างในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ได้ ครับ
เราต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างไรบ้างคะให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
โอ้แน่นอนเลย ตรงเออตรงเลยผมว่าต้องเป็นความร่วมมือเป็นสี่เกลียวฮะคือเกลียวแรกคือรัฐบาลใช่ไหมก็ต้องเป็นตัวหลักเพราะเราเป็นคนออกกฎหมายมี budget ภาคการศึกษา academic ก็สำคัญภาค private อย่างคุณยอดคุณหนุ่มก็สำคัญใช่ไหมที่ต้องมาร่วมกันแล้วก็ประชาชนมันต้องเป็นเกลียวสี่เกลียวร่วมกัน
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราทำตรงนี้เยอะนะเห็นว่าเราเนี่ยกรุงเทพมหานครเรายกมือไหว้ก็ไปทั่วเลย ผมคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนาะไม่คือเราเจอทูตทุกทูตทุกทูตนะเพราะว่าเราเลือกเชื่อว่าคนเก่งเนี่ยอยู่นอกเมืองไทยเยอะ เราก็ไปขอเข้ามาช่วยกันเอามาความร่วมมือต่างๆโครงการนี้น่าสนใจคือการปลูกต้นไม้ล้านต้นใช่ไหมผมมีนโยบายปลูกต้นไม้หนึ่งล้านต้นคนก็หัวเราะว่าเอ้ยมันจะปลูกได้เหรอล้านต้นเป็นผู้ว่าแค่สี่ปีจะปลูกได้เหรอล้านต้นเนี่ยเราก็ไปขอสถานทูตขอเอกชน
ค่ะ อา
ThaiBev ก็ร่วมปลูกเอกชนร่วมปลูกนะ
ช่วยกัน ค่ะ
ปัจจุบันนี่นะปีกับอีกสี่เดือนนะไอ้สองปีกับอีกสี่เดือนผ่านครึ่งทางนิดนึงเนี่ยเราปลูกไปแล้ว หนึ่งล้านสองแสนต้นนะ แล้วไม่ได้ปลูกมั่วๆนะทุกต้นเรามีการลงแอปนะ
อ๋อมีแอปด้วย
มีการเอาคิว อาร์ code ยิงมีแอป
ค่ะ
ถามว่ากทมปลูกไหมกทมไม่ได้ปลูกหรอกเอกชนต่างๆช่วยกันปลูก
ช่วยกันค่ะ
อันนี้คือความร่วมมือมันพลังเยอะเลยใช่ไหม
อืม
อีกอันนึงน่าสนใจนี่โฆษณาแล้วเรามีโครงการ บางกอกฟู้ดแบงค์นะหรือว่าธนาคารอาหาร
ค่ะ
เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยคนนึกว่าเมืองเจริญไม่ลำบาก แต่เรามีกลุ่มเปราะบางเยอะมาก
ค่ะ
ตามชุมชนแออัดต่างๆ มีคนไข้ติดเตียงเป็นหมื่นคนน่ะเราเปิดเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตในแต่ละเขตเลย ให้คนบริจาคเอกชนบริจาคมา แล้วเราให้คนเปราะบางเนี่ยมาช้อปปิ้งได้เลย เราให้คะแนนเขาเดือนละสามร้อยแต้มเขาก็มาช้อปปิ้งเลยว่าอยากได้กะปิน้ำปลาผ้าอ้อมผู้ใหญ่ของเล่นเด็ก
ค่ะ
แล้วก็ช้อปปิ้งอย่างมีศักดิ์ศรี
อ่า
อันนี้เราเปิดห้าสิบเขตแล้ว
ช้อปปิ้งอย่างมีศักดิ์ศรีนะเชอรี่ เพราะมันมี food waste เยอะด้วยใช่ไหมคะคือไม่ใช่ของเสียนะ
ใช่แล้วก็มี food waste
แต่ว่าของที่ทานได้
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะมีค่าเท่ามาให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ
นั้น ใช่มีเราประหยัดอาหารไปได้ ผมว่าเราแจกอาหารไปเกือบสองล้านมื้อแล้ว
อืม
จากอาหารที่ยังไม่หมดอายุแต่ขายไม่ได้เราก็รับมาเป็นตัวกลางเชื่อมโยงให้
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่กทมทำเลยความร่วมมือ
ค่ะ
อันหนึ่งที่น่าสนใจก็ต้องขอบคุณทางไทยเบฟด้วยนะ ถ้าเราเดินไปหน่อยเราจะมีศูนย์กีฬาใหญ่เลยนะ มีอยู่หลายกิจกรรมเลยแต่ว่ากทมไม่ได้ออกตังค์เลย
ค่ะ
เราอาศัยความร่วมมือจากภาคเอกชนมาช่วยทำคอร์ตแบดพิกเกิลบอลคอร์ตบาสเกตบอล
ค่ะ
ทางไทยเบฟเองก็ให้นี่นะ ใครไปสนใจเป็น spinning bike ที่ใหญ่ที่สุด
ว้าว
ในแง่ public นะ ผมว่าในเอเชียเลยมั้ง มีห้าสิบคันให้ปั่นได้เลย มีสนามวอลเลย์ระดับชาติ
ค่ะ
มีสำหรับแอโรบิก อันนี้กทมก็ไม่ได้ออกเองแต่ว่าเอกชนช่วย
โอ้ดีมากค่ะ
ก็คือไทยเบฟ
ค่ะ
เพราะเชื่อว่าก็ได้ประโยชน์กับประชาชน และทำให้ประชาชนสุขภาพดีขึ้น ก็เชื่อว่าความร่วมมือสำคัญมากๆครับ
ค่ะ
แล้วกทมเองไม่ได้เก่งนะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลย ก็มีแค่ยกมือไหว้ขอความร่วมมือ แล้วก็แสดงความตั้งใจจริงให้เขาอะว่าเราทำจริงจังครับ
ค่ะ ปรบมือให้ท่านผู้ว่าหน่อยนะคะ ได้เห็นวิสัยทัศน์ของท่านความมุ่งมั่นทุ่มเทนะคะ
นะครับ
แต่ว่าท่านก็เป็น leader จริงๆนะคะ ที่รวมคนดีๆ คนเก่งๆมาช่วยกัน เพราะว่าเรื่องของความยั่งยืนมันเป็นภารกิจใหญ่ แล้วก็ต้องทำกันต่อเนื่อง ทำคนเดียวไม่ไหวแน่นอน แต่ว่าก็มีทุกภาคส่วนอย่างที่ท่านได้กล่าวไปนะคะ เราได้เห็นแล้วว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความพยายามในหลายมิติเลยนะคะ ที่จะพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนนะคะ เราเห็นเรื่องของการวางผังเมืองนะคะ การปรับปรุงระบบการจราจรนะคะ เรื่องของการขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมเชื่อมโยงกันนะคะ ก็เลยอยากจะฟังมุมมองด้านสาธารณสุขบ้าง อ๋อ ได้ค่ะ อนุญาตให้ออกจากคลาสค่ะ <laughs> ปรบมือให้แก่ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วยนะคะ เนี่ยท่านสละเวลานะคะ มาร่วมพูดคุยแชร์วิสัยทัศน์แล้ว แล้วก็ แล้วก็มีงานที่ต้องการการปฏิบัตินะคะ <laughs> ต่อเนื่องเลย โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลประชาชนเรื่องอุทกภัยนะคะ เดี๋ยวต้องไปประชุมกับท่านนายกต่อนะคะ